เฒ่าแก่ใหญ่เพิ่นเด้อนี่จ้าเฒ่าแก่ใหญ่เพิ่นผู้ไข่มดแดงเพิ่น เพิ่นแบกแบกมาเลยจ้า เพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นหาเก่งได้จ้าพุ่นแถวแอวเพิ่นน่ะขี้เฒ่าเด้อบ่แม่นแนวอื่น <laughs> โอ้เต็มกระตาเลย
อย่าเอาชื่อไรอันนี้นั่น
โอ้ย
มันสิไปเอิ้นไหนมีแต่หั่งใหญ่ๆแต่ตีนดงพู้น
เบิ่งหน้าเพิ่นจ้ะ สุดยอดไปเลย
เข้าไป
นี่ก็ใส่กระสอบไว้เนาะจ้าย่านแม่มันออกมากัดระวังทางจ้า
ลูกอยากได้แต่บ่ได้ว่า
เบิ่งหน้าตาเฒ่าแก่ใหญ่เพิ่นเด้อจ้าโห <laughs> ขายมะแดงปีนี้เพิ่นหาก็ได้อันประมาณแสนแสนต้นๆจ้า เพิ่นเป็นเฒ่าแก่รับซื้อจ้าพาคนมาแย่แล้วก็รับซื้อเลยจ้า พี่น้องคนแย่มดแดงข่อยมากเลยพี่น้อง
เขาก็ต้นมุดหั่งมันมาแต่สิได้เฮาว่า
โอ้มันคือกันเด้อ หากบ่สู่เฒ่าแก่ใหญ่เพิ่นปานใดเนาะ
เฮ็ดจังน่ะเฮาน่ะมันได้เบิดน่ะเฮาบ่หนาคือบักแมว แมวก็แม่เขามันบ่มีหยังหรอก
ยังแต่เมียเพิ่นท่านมาบัดนี้